กดให้ผมสักนิดนึงได้ไหมขอนิดเดียว
ได้ครับได้
อยากรู้ feel โอเค ผมว่ากำลังดี
ใช่
เนาะกำลังดี
ก็ boost บาร์8ครับ
เบอร์ 8 ครับผมอย่างถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทำสเต็ปเนี่ยพี่500ม้าต้องเตรียมงบมาเท่าไหร่
ก็คือไม่ได้ใช้เต็ม2 บาร์ 3 คร่าวๆก็ประมาณ200,000กลางๆครับ
ประมาณ200,000กลางๆ
ใช่ผมทำที่พี่เจจูเนอร์บางปลา2
ไปครับทุกคนไปชม Jazz GK 500 ม้ากันแล้วผมไปหาทางเจ้าของรถเลยพี่ๆสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ผมขอมาชม
สวัสดีครับ
GK 500 ม้าพี่หน่อยเนาะ
ครับ
ครับผมก่อนที่จะไปดูรายละเอียดของแต่งคันนี้เป็น Jazz GK ตัวไหนปีไหนนะพี่
ปี2014ครับ
ปี 14 เลยก็คือเป็นตัวท็อปเลยถูกป่ะพี่ของพี่
ใช่ ใช่ครับใช่
อันนี้ผมถามนิดนึงดิตอนแรกขับตัวท็อปอยู่แล้วทำไมถึงมาเปลี่ยนเป็นธรรมดาพี่
คืออยากทำเครื่องอะครับอยากขับแรงแต่ทีนี้ ตัวท็อปมันมีข้อจำกัดเรื่องเกียร์ครับ
อ๋อ
คือเราทำแรงม้ามาเยอะแต่เกียร์เขารับไม่ไหวก็เลยต้องแปลงเป็น
ครับผมครับผม
MT ครับ
ก็คือขับท็อปอยู่แล้วก็เลยถ้าเกิดอยากจะได้แรงกว่านี้ก็ต้องลดเกียร์มาเป็นเกียร์ธรรมดาถูกไหมพี่
ใช่ ใช่ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันนิดนึงนะทุกคนสำหรับใครที่รอชม Jazz GK อยู่วันนี้ผมก็หารถมาให้ดูแล้วนะเดี๋ยวเราพาดูตั้งแต่ด้านหน้าอย่างด้านหน้าคันนี้พี่พีทำอะไรบ้างเนี่ยพี่เอาตั้งแต่ด้านหน้าเลย
ก็ มีแปลงหน้าเป็นตัวกระจัง MC ครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกเอเซ
ครับผม ครับ
ไฟหน้า HB 14ครับ
ครับ
แล้วก็เปลี่ยนฝากระโปรงของมอนซ่าครับ
ครับผม
ใช่
แล้วก็กันชนหน้าก็ไมเนอร์นะพี่เนาะ
ใช่ครับ
กันชนหน้าไมเนอร์แต่บอกก่อนนะว่า ไม่ได้ใส่ตะแกรงหัวพี่
ใช่ครับไม่ได้ใส่เพราะว่าใส่ไม่ได้มันติดอินเตอร์
เนาะ ก็คือจะ ครับผมอ๋อคือจะเป็นแบบอินเตอร์แบบใหญ่ๆแบบนี้เลยโอเคก็จะมีไฟหน้าเป็นไฮบริดนะพี่เนาะ
ครับ
แล้วก็มีกระจังไมเนอร์แล้วก็มีตัดหมอกเอสเซกันชนหน้าเป็น ไมเนอร์นั้นเพื่อนด้านหน้าประมาณนี้แล้วก็จะมีฝาคาร์บอนนะพี่เนาะ
ครับ
ของมอนซ่านั้นเพื่อนโอเคเดี๋ยวผมพาไปดู ด้านข้างนิดนึงนะทุกคนเนี่ยอย่างคันนี้สเต็ปของพี่พีก็คือจะเป็นรถขาวล้อขาวเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูล้อนะทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าล้อ Mugen ตัวไหนนะพี่อันนี้
ตัว MF10 พี่
ครับผมเป็นสีขาว
ออฟ 32พี่
ออฟ32หน้าท้ายเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับหน้าท้าย
หน้าท้ายโอเคแล้วก็ยางจะเป็น
อ่า
195 55 15ถูกไหมพี่ครับผมแก้มเขาก็จะอ้วนๆนิดนึงเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมอันนี้เป็นยาง IE 004นะทุกคนแล้วก็มีเบรกเปลี่ยนเพิ่มเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมเป็น N-Lane นะทุกคนนี่เป็น N-Lane ไม่ติดเนาะพี่เนาะ
ไม่ติดครับไม่ติด
ไม่ติด
นิ้วสอดได้
ก้านใต้พองแม็กไม่ติดนะทุกคนต่อไปช่วงล่างนิดนึงแจ๊สคันนี้ใช้โช้คของอะไรพี่
ใช้ Head Drive S Spec ครับ
อันนี้คือเราไม่ได้โหลดเตี้ยเลยถูกป่ะพี่
เคยโหลดพี่มันขูดซุ้ม
อ๋อแต่
แล้วก็คือมันเรารถเรามันเป็นรถใช้งานด้วยพี่มัน
อ๋อ
หลายอย่างอะพี่ขับไปบางทีไปเจอเนินลูกระนาดอย่างเงี้ยพี่
ครับผมครับผมอันนี้คือบอกเลยนะไม่น่าติดเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับไม่ติดไม่ติด
ทรงโหใช้งานจริงทุกคนดูดิเห็นว่า
เป็นรถบ้านใช้งานครับ
ขนของอะไรผมบอกเลยไม่น่าติดอ่ะทุกคนเนาะ
ใช่
ไม่ติดเลยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูของแต่งเพิ่มอย่างคันนี้ก็มีฟิล์มฟ้าใสเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ใส่ฟ้าใสนะเพื่อนฟิล์มซิ่งเลยอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านท้ายเดี๋ยวทุกคนเนี่ยด้านข้างน่าจะประมาณนี้เนาะ อย่างด้านหลังคันนี้มีอะไรบ้างอะพี่
ก็มีฝาคาร์บอนครับของมอนซ่าเหมือนกัน
ครับผม อ๋อฝาท้ายเป็นคาร์บอนมอนซ่านั้นเพื่อนประมาณนี้
ใช่ครับ
คันหลังมันก็น่าจะเป็นตัวท็อปอยู่แล้วถูกป่ะพี่
ใช่ใช่ครับไม่ได้เปลี่ยน
เนาะคันหลังก็ตัวท็อปไปอยู่แล้วแล้วก็จะมีไฟหลังก็คือเป็นไฮบริด14ถูกป่ะพี่
ใช่ ใช่ครับ
ก็คือเขาจะเป็นสไตล์ของเขาเนาะพี่เนาะผมว่ามันสวยดีนะแล้วก็จะมีกันชนหลังก็คือเป็นไมเนอร์เนาะพี่เนาะ ด้านหลังน่าจะประมาณนี้แล้วก็ผมแอบเห็นก็คือจะเป็นหางหลังถูกป่ะพี่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ถูกไหมพี่
ใช่ครับเป็นตัวท็อปเลยพี่
เป็นตัวท็อปอ๋อตัวท็อปคือจะมีตรงนี้
คือใช่ครับของผมมันเป็นตัวGK
อ๋อแต่ว่า
SV ตัว
ครับพี่ครับพี่
รองท็อปใช่มันก็จะมีหางหลังมาด้วย
อ๋อแต่ว่าแก๊ปตรงนี้คือเราก็ไปทำคาร์บอนเพิ่มเหรอ
ใช่ใช่ครับ
โอเคก็คือมันจะเป็น2ชิ้นเลยนะทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วอย่างท่อคันนี้เราทำไงอะพี่เดินยังไงบ้าง
ก็เดิน ตรงจากหลังเทอร์โบมาเลยพี่
ครับพี่
2 นิ้วครึ่ง
2 นิ้วครึ่งก็คือทั้งเส้นเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ทั้งเส้นเลยอ๋อปลายเขาจะเป็นแบบงุ้มลงมานั้นเพื่อนอ่ะ
ใช่
ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเพิ่มนั้นเพื่อนนี่ภายใน อย่างภายในคันนี้มีทำอะไรเยอะไหมพี่
ก็มีพรม RS พี่แล้วก็หลังคา RS
อ๋อนี่จะเป็นพรม ครับผม
ใช่ครับ
นี่นะเพื่อนจะมีพรม RS หายากไหมพี่ไม่ค่อยเห็นใครใส่เลย
อืมไม่ยากพี่ ซื้อติดต่อทางNJ Part นะครับพี่โอ๊ตนะครับ
อ๋อนี่สั่งกับพี่โอ๊ตได้เลยเพิ่งรู้เนี่ย
ใช่หลังคาก็พี่โอ๊ต
อ๋อคือภายในจะเป็นภายในดำนะทุกคนก็คือจะเป็นภายใน
NJ เหมือนกันหลังคา S ดำ ใช่เพราะของเดิมมันสีขาวพี่
RS นะนี่ประมาณนี้แล้วก็จะมีเบาะนะพี่เนาะคู่หนึ่งที่เปลี่ยน
ใช่เบาะเป็น เขาเรียกอะไรสตาร์เดียวอก้าอะไรเนี่ยของไต้หวันครับ
เบาะบายนะพี่เนาะ โอเคก็จะมีเบาะคู่หนึ่งนะเพื่อนเบาะบายนะแล้วก็ฝั่งนี้ก็คือเดิมนะพี่เนาะพวงมาลัยคอนโซลทุกอย่างเดิมจะมี คันเกียร์ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ก็คือจะเป็นของเคจูนั้นเพื่อนอันนี้ก็จะเป็นตัว
ครับ
CG ตัวหนึ่งเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับมี CAG ตัวหนึ่ง
มีตัวเดียวเลยเรือนไม้เดิมนั้นเพื่อนแล้วก็จะมีปรับบูทตรงกลางเนาะพี่เนาะ มีปรับบูทแล้วก็ด้านท้ายก็คือจะ ไล่เบาเลยประมาณนี้แล้วก็จะมีค้ำหนึ่งจุดอ่ะเดี๋ยวผมดูเครื่องดีกว่าพี่
ได้ครับ
อันเพื่อนเดี๋ยวเรามาดูเครื่องกันนิดนึงนะว่าคันนี้ จะทำสเต็ปอะไรบ้าง500ม้านั้นเพื่อนเดี๋ยวท้ายคลิปพาไปลองนั่งนิดนึงก็ยังไม่เคยนั่งเลยนะมา เดี๋ยวเครื่องผมให้พี่อธิบายดีกว่า
ครับเครื่องก็จะเป็นบล็อกเดิมครับ L15 ก็จะมี
ครับ
ชุดลูกก้านข้อก็จะเป็นข้อเดิมใบ clearance balance
ครับ
ลูกก็จะเป็นลูกทำก้าน MRX I-beam
ครับ
ครับ แล้วก็จะมีชุดบนสปริงวาล์วก็จะเป็นของ BC หมดเลยครับเป็นของแต่งหมดเลยแคมเป็นของพี่เล็กนนท์
ครับผม ครับ
ใช่เทอร์โบก็ TD06 ครับ
ครับผม คันนี้เกียร์เดิมไหมพี่
เกียร์ มีไล่เฟืองเกียร์ครับแล้วก็มีเต็ด
ไล่เฟืองเกียร์ครับผม
ใช่
คันนี้คร่าวๆกี่ม้านะพี่พี
ที่จูนไว้502ม้าครับที่2บาร์ 3
502 ม้า
ใช่
ครับผม boost เท่าไหร่นะพี่
2บาร์3ครับ
2 บาร์ 3ครับผมอย่างถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะทำสเต็ปเนี่ยพี่500ม้าต้องเตรียมงบมาเท่าไหร่
คร่าวๆก็ประมาณ200,000กลางๆครับ
ประมาณ200,000กลางๆ
ใช่ผมทำที่พี่เจจูเนอร์บางปลา2
ครับผมครับผมสำหรับใครสนใจนะอยากจะทำสเต็ปนี้เตรียมไปประมาณ250,000นั้นเพื่อนโอเคคันนี้เคยลงสนามไหมพี่
ยังครับยัง
ยังใช่ไหม อยากรู้เวลามากเลยวิ่งเท่าไหร่
ก็อยากรู้เหมือนกันพี่ว่าจะลองลงรุ่นตอนเดือนธันวาเนี้ยพี่
ครับผมครับผมใช้เวลานานไหมเนี่ยพี่ทำเครื่องแบบเนี้ย
ก็ แล้วแต่คิวงานเขาถ้าจริงๆก็ประมาณ ครึ่งถึง1เดือน
ครึ่งถึงเดือน
ไม่เกินหรอกประมาณครึ่งเดือน
ครึ่งเดือน
ใช่
สำหรับใครที่แบบสนใจเนาะ ประมาณนี้เลยตอนแรกคือเป็นรถ remap อย่างนี้เหรอพี่ถูกปะ
ตอนแรกเป็นเกียร์ออโต้เซตเทอร์โบ
เกียร์ออโต้
F55
อ๋อตอนแรกออโต้เซตเทอร์โบด้วย
ใช่ครับ
แล้วเป็นยังไงพี่
มันก็ feel ของออโต้ครับ
อ่า
<laughs> มันเหมือน
<laughs> ครับครับ
มันจะกึ่ง FK มันก็ไม่ใช่เพราะว่าแรงม้ามันสู้พวกตระกูล
อ่าครับพี่
FK ไม่ได้ครับ
อ่า
ใช่เพราะมันเป็นรถ NA มาแต่ก่อน
ครับผมเราก็เลยเปลี่ยนถูกไหมพี่
ก็เลยอยาก ใช่อยากให้มันแบบแรงอะคือเราเป็นคนชอบรถเร็วรถแรงอะครับ
ครับผม
ใช่
ก็เลยเปลี่ยนเกียร์ก่อนถูกไหมพี่แล้วก็ค่อยขยับไปเรื่อยๆถูกไหมพี่
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมแล้วคันนี้อนาคตมีทำอะไรอีกไหมพี่
เครื่องมันก็ไม่น่ามีนะครับมีก็มีอาจจะเปลี่ยนเทอร์โบเป็น
ครับผม
ball bearing เงี้ยครับแล้วก็เพิ่ม boost
ครับผม ครับผมและอย่างคันนี้เบ็ดเสร็จของแต่งโดยรวมเท่าไหร่อ่ะพี่
400,000 ไปปลายๆครับ
ประมาณ400,000หลักๆดูทรงแล้วน่าจะหนักเครื่องกับหนักล้อเบรกเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่จะหนักเครื่อง
หลัก หนักๆน่าจะหนักเครื่องเลยแล้วก็เบรกนั้นเพื่อน
แล้วก็เบรก ใช่ครับส่วนพวกเบาะพวกอะไรก็30,000
ครับผมประมาณนี้นะใครชอบก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งแนวทางการแต่งได้หรือว่าใครที่อยากจะทำสเต็ปนี้ก็ไปหาทำกันได้นะเพื่อนโอเคพี่เจถ้างั้นเดี๋ยวผมรบกวน
20,000 ประมาณใช่
พาผมไปขับหน่อยนะ
ได้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวเราไปลองนั่งกันนิดนึงมาดูซิว่า
ครับ
Jazz GK 500 ม้าจะสนุกแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อบนรถเลยครับผมไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันในข้างใน Jazz GK 500 ม้าแล้วนะอันนี้ผมลืมถามพี่พีว่าคันนี้คลัตช์ของอะไรพี่
พี่ตั้มคัสซิ่งครับ
ครับผมแล้วราคาแรงไหม
ตอนนั้นผมเปลี่ยนมาน่าจะ7,000นะครับเป็นวีเดียววีหนาใช่
7,000 ครับผม ดีใช่ไหมพี่โอเคเนาะ
ในความรู้สึกผมใช้มาก็3-4 เดือนแล้วนะผมก็
3-4 เดือน
เล่นบ่อยนะก็ใช้ดีครับ
ครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไม่ลื่นไม่มีปัญหา
สำหรับใครสนใจก็ถือว่าไม่ได้แพงนะพี่เนาะ
ใช่แล้วก็นุ่มอารมณ์เหมือน
6-7 พัน ครับผม
มันไม่แข็งกระด้างอะครับมันเหยียบสบายเท้า
ครับ ครับผมเฮ้ยแต่รู้สึกว่ารถของพี่นี้จะแนวออกนุ่มๆเนาะ ใช่ไหม
ใช่ครับก็คือเป็นรถใช้งานเลย
เพราะว่ารู้สึกว่า แบบยางก็55ช่วงล่างก็ไม่ได้โหลดเตี้ยถูกไหมพี่
ใช่ครับ
ก็แนวเน้นใช้งานเลย
ใช่
ครับผมแล้วผมถามนิดนึงเดี๋ยวแล้วอย่างคันนี้500ม้าเราเอาไปใช้งานเงี้ยมัน ใช้ลำบากไหมพี่ความร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับความร้อนก็วิ่งกลางวันก็อยู่83 85ประมาณ
ปกติเลยเนาะ
ใช่ปกติเลย
ปกติเลย
ผมขับไป เที่ยวภูทับเบิกไปจังหวัดจันทร์ก็ปกติครับก็ไม่ได้จอดพักไม่ได้อะไรแต่มันจะมีเรื่องน้ำมัน
อ่าครับผม อ่าครับผม อ่าครับผม
จะกินหน่อย
ครับผม คันนี้ก็ถือว่าเป็นรถใช้งานทุกวันเลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ใช้ทุกวันเลย สำหรับใครที่อยากจะทำ step นี้นะก็ไปทำได้นะถ้าเกิดขับช้าๆแบบเราไม่ได้กระชากอะมันก็เหมือนรถธรรมดานะพี่เนาะที่ผมรู้สึก
ใช่ครับถ้าบูทไม่ติดก็คือรถธรรมดาเลยเหมือนเราใส่ท่ออย่างเดียว
เออ อ่าครับผมเดี๋ยวลองพี่พีกดให้ผมสักนิดนึงได้ไหมขอนิดเดียว
ได้ครับได้
อยากรู้ feel โอเค ผมว่ากำลังดี
ใช่
เนาะกำลังดี
ก็ boost บาร์8ครับ
บาร์ 8
ก็คือไม่ได้ใช้เต็ม2บาร์ 3
อ่าครับผม เวลาวิ่งเราก็วิ่ง low ๆนะพี่เนาะ
ก็ วิ่งบางทีก็ low บางทีก็ high ถ้าไปต่างจังหวัดก็
อ๋อบางทีก็ไฮด้วย
low
อ่าครับผมครับผม
ใช่ถ้าเจอใครอย่างเงี้ยครับก็อาจจะมีบ้างครับเล่นนิดหน่อย
อ่าครับผมครับผม คันนี้ถ้าเกิดเบื่อ500ม้าเราจะขยับไปเท่าไหร่นะพี่ มีเคยมีแผนไหม
ก็ใจอยากจะเปลี่ยนเทอร์โบครับ
อ่าครับผม
ใช่แล้วก็เพิ่ม boost มันเข้าไป
อ่าครับผม
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้เท่าไหร่ครับ
อ่าครับผม
ครับ
step นี้250,000นะพี่เนาะโดยประมาณ
ใช่เครื่องอย่างเดียวประมาณ 250,000ไม่รวมพวกตัวเต็บพวกเฟืองท้ายนะ
อ่าครับผมอันนี้ อ๋ออันนั้นอีกต่างหาก
ใช่ครับเฉพาะตัวเครื่องเพราะว่า
อ๋อ อ่าครับผม
พวกฝาบางมดก็20,000กลางนะครับ
อ่าครับผมครับผมแล้วตอนที่ขับเป็นเกียร์ออโต้อะพี่แล้วไปเซ็ตเทอร์โบอะตอนนั้นมันใช้งานดีไหมหรือว่าแค่เราไม่พอ
ใช่ ใช้งานดีครับก็คือขับทางไกลสบายแซงก็อัตราเร่งก็ดีครับ
อ่าครับผม อ่าครับ อ่าครับผม
แต่ทีนี้เรื่องความเร็วมันขึ้นไม่เหมือนพวกเกียร์ธรรมดา
อ่า อ่าใช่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 
เกียร์ธรรมดามันขึ้นแรงกว่า
อ่าครับผมแต่คันเนี้ยท่อของรถพี่อะผมก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ดังเนาะ
ไม่ดังครับไม่ดัง
เออ รู้สึกว่าแบบมันคือรถบ้านรถใช้งานจริงๆอะทุกคนปกติ500ม้านี่คือแบบสตาร์ทมานี่ก็หึ่มแล้วนะพี่
อืมันน่าจะอยู่ที่ พักปลายด้วยมั้งครับ
อ่าครับผมครับผมของพี่กี่นิ้วนะ
ของ ของผมมันเป็นพัก8 นิ้วพักใบใหญ่มันก็เลยจะ
พัก พักใบใหญ่เลย
ใช่แต่ไม่มีพักกลางนะ
อ่าครับผมอ๋อโอเคโอเคประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนวันนี้ก็พาไปดูแนวทางการแต่งเนาะสำหรับใครที่เล่น
ใช่ครับ
Jazz GK อยู่พวกวัยรุ่นเนาะก็ลองดูคันนี้ได้นะเพื่อนก็เป็นรอบคันนะก็คือรถพี่พีเป็นตัว 2014 เนาะ
ใช่
แล้วก็มีแปลงหน้าหลังก็คือเป็น minor ไฟหน้าไฟท้ายก็เป็นไฮบริดเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
Hybrid 14อ่ะแล้วก็จะมีล้อ Mugen แล้วก็ช่วงล่างจะเป็น Head Drive Spec เนาะแล้วก็จะมีเบรกเอเลสตัวหนึ่งนะเพื่อนแล้วก็เครื่องนี่ก็เนี่ยที่พีพีแกอธิบายก็จัดเต็มเลย 500 ม้า ก็เตรียมงบมาประมาณ 250,000นะเพื่อนสำหรับใครสนใจเนาะก็เป็นว่าใครชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วย หรือว่าใครที่อยากจะดู Jazz GK แบบ สเต็ปแบบนี้อีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่มีรถสวยๆเนาะรถแรงๆ อยากจะถ่ายคลิปกับเราก็ส่งรูปรถกันมาได้นะ ที่เพจ Facebook Ball VCK นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย